เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์กันพี่น้อง วันพุธที่ 30 เมษายน 2568 ลาวพัฒนา เมื่อวันจันทร์เมื่อคืนนี่ มันออกบน 702 ล่าง 07 นี่พี่น้อง อันนี้คือผลเมื่อคืนนี้ ของพ่อสวัสดิ์นั่น เลขเด่นนั่นมาตัวรองเนาะพี่น้อง 105 เพิ่นเป็นเน้นอัน 1 กับ 5 พุ่น 0 ก็มาอยู่ 0 มาบนมาล่างอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้อง มีแต่ 03 04 05 1 เลขออก 02 07 บ่เข้าเนาะพี่น้อง ส่วนเลขบ่มานำกันนี่ก็คืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขที่บ่มานำกันคืออยู่พี่น้อง บ่มาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่แม่นเลขมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ เว้าผิด เลขหลักหน่วยบนล่างพี่น้องเอ้ย เว้าผิดอ่านผิดขอโทษขออภัยหลาย หลักหน่วยบนล่างเพิ่นมันมาสองเนาะพี่น้อง หลักหน่วยบนล่าง 2 3 4 5 6 นี่มันมาสองอยู่พี่น้อง มาสองหลักหน่วยอยู่เนาะ คันว่าสองมาหลักหน่วยบัดจับคู่บ่มี 02 เนาะพี่น้องเนาะ เอาใหม่พี่น้อง แก้มือใหม่ วันพุธ 30 เมษา เด่นบนล่าง 1 3 5เด่นบนล่าง เป็นเน้น1กับ3เด่นที่1กับ3 1 4 1 6 1 7 3 4 3 0 3 1 5 4 5 6 5 7 9คู่บนล่างไปกับ ตัวกินเนี่ย
ไม่มีจานแข็งเนี่ยเดี๋ยวใส่หนักไป
มาเบิงหลักหน่วยพี่น้องครับนี่ หลักหน่วยบนล่าง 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 มี0 1 2 3 4อันนี้คือหลักหน่วยได้พี่น้องเด้อ หลักหน่วยบนล่าง หลักหน่วยบนล่าง เอา หลักหน่วย หน่วยบนล่าง หลักหน่วยหนึ่งคือมาอยู่หลักสิบหมด เอา เพิ่นให้มาจังใดเก่าตามนั้นนะพี่น้อง แล้วลืมตัวเน้นพี่น้อง ตัวเน้นมี1 4 1 7 3 0 3 1อันนี้ตัวเน้น พี่น้องแคปหน้าจอด้วยลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์วันพุธที่30 เมษายนนี่ เด่นบนล่างนี่มี1มี3มี5เพิ่นเน้นที่1กับ3จับคู่ก็คือ1 4 1 6 1 7 3 4 3 0 3 1 5 4 5 6 5 7เพิ่นก็เน้นให้1 1 4 1 7 3 0 3 1อันนี้หลักหน่วยบนล่าง มี0มี1มี2มี3มี4นี่ เพิ่นว่าหลักหน่วยบนล่าง แต่ว่าหนึ่งมันอยู่หลักสิบเหมือนเนาะพี่น้อง บ่ได้เขียนเอาที่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเพราะว่าเขียนตามเพิ่นหมดนะเห็นบ่ นี่ลายมือของพ่อเพิ่นเห็นบ่ เพิ่นว่าหน่วยบนล่างเห็นหน่วยบ่รอเห็นบ่0 1 2 3 4นี่ พอจับคู่มาแล้วว่าเป็น1 4 1 6 1 7นี่ พอแอดก็เขียนตามเพิ่นนะพี่น้องเด้ออย่าว่ากัน พ่อเพิ่นเขียนให้มาจังซี่เฮาก็เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัดตะขัดกระพานได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณพ่อสวัสดิ์หลายๆคอยพี่น้องเฮงๆปังๆกันเด้อ มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม